คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าข่าวชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป แต่วันนี้ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของคนในครอบครัวข่าวของเราเอง เรื่องของน้องชายผม เรื่องของนักข่าวช่อง 8 ที่คุณคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ณัฐวุฒิ ปงลังกา หรือนัทปง คุณจำภาพเขาได้ไหม เด็กหนุ่มอารมณ์ดี ขยัน สู้งาน ที่เพิ่งจะจัดรายการกับผมไปหมาดๆ แต่จู่ๆ กลับกลายเป็นศพนอนไร้วิญญาณอยู่ในบ้านพักตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้นครับ คนหนุ่มแน่น อายุแค่ 35 ปี ไม่มีโรคประจำตัวร้ายแรง ออกกำลังกาย ดูแลตัวเองดีเยี่ยม จู่ๆ เจ้าหัวใจวายตายไปเฉยๆ คุณเชื่อไหมครับ ผมถามย้ำอีกครั้งว่าคุณเชื่อเรื่องนี้ไหม เพราะผมคนหนึ่งละที่ไม่เชื่อ ย้อนกลับไปคืนวันที่ 30 พฤศจิกายน คืนที่ความมืดปกคลุมบ้านทาวน์โฮมย่านบางกรวย ไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือคืนสุดท้ายของลมหายใจผู้ชายคนนี้ ภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ คือภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับภาพเขาได้ นัทปงเดินเข้าบ้านไปพร้อมกับรอยยิ้ม พร้อมกับถุงอาหาร ดูปกติทุกอย่างใช่ไหมครับ ไม่มีลางบอกเหตุ ไม่มีความเศร้า ไม่มีวี่แววว่าเขากำลังจะจากไป แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้น ในคืนนั้น ไม่ได้มีแค่นัทปงคนเดียว มีเพื่อนร่วมห้อง มีคนสนิท มีกลุ่มคนที่เขาไว้ใจที่สุดอยู่ในเหตุการณ์ คนกลุ่มนี้คือคนสุดท้ายที่เห็นนัทปงมีชีวิต และคนกลุ่มนี้แหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เราต้องมานั่งคุยกัน ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตี 2 กว่าๆ ทุกอย่างยังดูเงียบสงบ แต่พอรุ่งเช้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ข่าวร้ายแพร่สะพัดออกไป นัทปงเสียชีวิตแล้ว คำถามแรกที่ทุกคนถามเหมือนกันหมดคือ ตายเพราะอะไร คำตอบแรกที่ได้รับคือ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ฟังดูสมเหตุสมผลสำหรับคนทำงานหนักใช่ไหมครับ ใครๆก็คิดแบบนั้น พ่อแม่พี่น้องเตรียมจัดงานศพ เตรียมเผาร่างลูกชายอันเป็นที่รัก วัดถูกจอง ศาลาถูกจัดเตรียม ดอกไม้หน้าหีบศพวางเรียงราย แขกเหรื่อมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้า ทุกอย่างกำลังจะจบลงตามพิธีกรรมทางศาสนา ร่างของนัทปงกำลังจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ความจริงกำลังจะมอดไหม้ไปพร้อมกับเปลวไฟ แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมครับ สวรรค์ยังมีตา ฟ้ายังมีใจ ในขณะที่ร่างกำลังจะถูกเผา ผลชันสูตรพลิกศพฉบับจริงก็ออกมา และผลลัพธ์นั้นมันเหมือนระเบิดลงกลางงานศพ มันไม่ใช่โรคหัวใจ มันไม่ใช่การพักผ่อนน้อย แต่มันคือสารพิษ คุณได้ยินชัดไหมครับ ผมพูดคำว่าสารพิษ และไม่ใช่สารพิษธรรมดาไก่กาอาราแล่ที่ไหน แต่มันคือไซยาไนด์ สารเคมีมรณะที่เราเคยได้ยินในคดีดังระดับประเทศ สารที่แค่ปลายเล็บก็ทำให้ช้างล้มได้ แล้วมันไปอยู่ในกระเพาะอาหารของนัทปงได้ยังไง นี่คือจุดที่พ่อแม่ของน้องยอมไม่ได้ งานเผาศพถูกสั่งระงับทันที โลงศพที่เตรียมจะเข้าเตาเผาต้องถูกดึงกลับออกมา เพราะนี่ไม่ใช่การตายธรรมดา แต่มันคือการตายผิดธรรมชาติ หรือพูดภาษาบ้านๆ ว่าฆาตกรรม คุณลองคิดภาพตามผมนะ นัทปงเป็นนักข่าว เขารู้ดีว่าอะไรอันตรายอะไรปลอดภัย เขาจะไปกินไซยาไนด์เล่นๆ ได้ยังไง เขาจะเดินไปหยิบยาพิษมากินเองเพื่อฆ่าตัวตายหรือ เป็นไปไม่ได้ คนที่มีอนาคตไกล คนที่รักครอบครัว คนที่กำลังสนุกกับงาน ไม่มีเหตุผลอะไรสักข้อที่เขาจะทำแบบนั้น ดังนั้นคำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ ใคร ใครเป็นคนเอาสารนรกนี้ใส่เข้าไปในร่างกายเขา ใครเป็นคนยื่นความตายใส่แก้วน้ำให้เขาดื่ม หรือใครเป็นคนผสมมันลงในอาหารมื้อสุดท้ายของเขา คนคนนั้นต้องอยู่ใกล้ตัวเขามาก คนคนนั้นต้องเป็นคนที่นัทปงไว้ใจ จนเขาไม่ทันได้ระวังตัว เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผมกัดไม่ปล่อย มันไม่ใช่แค่ข่าวดัง แต่มันคือความเป็นธรรมของมนุษย์คนหนึ่ง หลักฐานมันฟ้องอยู่ที่ศพ สีเลือดที่แดงสดผิดปกติ สภาพศพที่บ่งบอกถึงการขาดออกซิเจนอย่างรุนแรง ร่องรอยอาเจียนที่พื้นห้อง ทุกอย่างมันตะโกนบอกเราว่านัทปงทรมานแค่ไหนก่อนจะสิ้นใจ คุณลองจินตนาการถึงความเจ็บปวดนั้นสิ ความรู้สึกเหมือนถูกบีบหัวใจ หายใจไม่ออก ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง โดยที่ไม่มีใครช่วย หรือแย่กว่านั้น อาจมีคนยืนดูเขาตายอย่างเลือดเย็น ผมขอประกาศตรงนี้เลยนะ ใครที่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รีบออกมามอบตัวซะ ก่อนที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จะมัดตัวคุณจนดิ้นไม่หลุด เพราะตอนนี้ร่างของนัทปงได้พูดความจริงออกมาแล้ว ผ่านทางไซยาไนด์ในกระเพาะอาหารของเขา นี่คือเริ่มต้นของมหากาพย์การสืบสวนที่จะกระชากหน้ากากฆาตกรตัวจริงออกมา ผมจะพาคุณไปดูคนในบ้าน กลุ่มคนที่บอกว่าเป็นเพื่อน กลุ่มคนที่บอกว่ารักกัน แต่ทำไมคำให้การของพวกเขาถึงได้มีพิรุธ ทำไมถึงมีความขัดแย้งกันเอง เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ เพราะความจริงอาจจะน่ากลัวกว่าที่คุณคิด
คุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมครับ ภาพเด็กหนุ่มหน้าตาดี พูดจาฉะฉาน นัท ณัฐวุฒิ ปงลังกา เด็กคนนี้ผมกล้ารับประกันด้วยเกียรติของผมเลย เขาคือนักสู้ เขาคือคนข่าวตัวจริง เขาไม่เคยบ่นเหนื่อย เลิกงานตี 1 ตี 2 เช้ามาก็พร้อมลุยต่อ แล้วคนแข็งแรงขนาดนี้ จะมาตายเพราะหัวใจล้มเหลวในวัยแค่ 35 ปี มันฟังขึ้นไหมครับ ผมถามคำเดียวว่ามันฟังขึ้นไหม ประเด็นที่ผมจะขยี้ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องสุขภาพของนัท แต่เป็นเรื่องของคนรอบตัว ในคืนนั้น ในคืนวันที่ 30 พฤศจิกายน บ้านทาวน์โฮมหลังนั้นไม่ได้มีแค่นัทคนเดียว แต่มีกลุ่มเพื่อนสนิท กลุ่มคนที่กินข้าวหม้อเดียวกัน กลุ่มคนที่บอกรักกันเหมือนพี่น้อง คนกลุ่มนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญ คนแรก นายบิ๊ก เพื่อนชายคนสนิทที่อยู่กับนัทจนวินาทีสุดท้าย คนที่อ้างว่าเป็นคนทำ CPR ปั๊มหัวใจให้นัท คนที่บอกว่ารักนัทที่สุด แต่ทำไมครับ ทำไมคำให้การของคุณถึงกลับไปกลับมา เดี๋ยวบอกนัทหลับไปเอง เดี๋ยวบอกนัทมีอาการเกร็ง แล้วที่สำคัญตอนที่คุณปั๊มหัวใจ คุณปั๊มบนโซฟานุ่มๆ เนี่ยนะ คุณเป็นถึงคนมีความรู้ คุณจะไม่รู้เลยเหรอว่าการปั๊มหัวใจบนพื้นนิ่มมันไม่ได้ผล หรือจริงๆ แล้วคุณไม่ได้กะจะช่วยให้เขารอดตั้งแต่แรก คนต่อมา นายต้น เพื่อนชายอีกคนที่อยู่ในวงสังสรรค์ คุณต้นครับ คุณบอกว่าคุณเมา คุณบอกว่าคุณหลับ แต่กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้นะครับ ว่ามีการเดินเข้าเดินออก มีการเคลื่อนไหวในช่วงเวลาที่นัทกำลังจะสิ้นใจ คุณหลับจริงหรือเปล่า หรือคุณกำลังดูต้นทางให้ใคร และคนสุดท้าย นางสาวอ เพื่อนสาวคนเดียวในกลุ่ม คุณอรีบกลับออกไปก่อนเกิดเหตุไม่นาน คุณโชคดีที่รอดไป หรือคุณรู้อะไรบางอย่างเลยรีบชิ่งหนีออกมาก่อน คำถามที่ผมอยากจะตะโกนถามดังๆ ใส่หน้าพวกคุณทุกคนคือ ไซยาไนด์มันมาจากไหน สารพิษระดับนี้มันไม่ใช่ผงปรุงรส มันไม่ใช่เกลือ มันหาซื้อตามเซเว่นไม่ได้ มันต้องมีการเตรียมการ มันต้องมีการวางแผน แล้วใครล่ะครับที่เอามา ใครเป็นคนถือมันเข้ามาในบ้านหลังนั้น
คุณดูแชทนี้สิครับ นี่คือข้อความสุดท้ายที่นัทคุยกับเพื่อนกลุ่มนี้ ดูปกติมาก นัดกินข้าว นัดสังสรรค์ คุยเรื่องงาน ไม่มีสัญญาณของความขัดแย้ง ไม่มีสัญญาณของการฆ่าตัวตาย นั่นยิ่งทำให้เรื่องนี้น่ากลัว เพราะฆาตกรไม่ได้มาในคราบของโจรโพกหน้า ไม่ได้มาพร้อมปืนผาหน้าไม้ แต่มาพร้อมรอยยิ้ม มาพร้อมแก้วไวน์ มาพร้อมคำว่าเพื่อน คนโบราณเขาว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่นี่รู้หน้า รู้ใจ แถมยังไว้ใจที่สุด กลับกลายเป็นเพชฌฆาตที่เลือดเย็นที่สุด พ่อแม่ท่านร้องไห้แทบขาดใจ ท่านบอกผมว่า ช่วยนัทด้วยนะ ช่วยลากคอคนทำผิดมาลงโทษให้ได้ เรามาดูกันครับว่า วินาทีที่ความตายมาเยือน วินาทีที่นัทปงดิ้นทุรนทุราย เพื่อนรักของเขาทำอะไรอยู่ พวกเขายืนดูเพื่อนตาย หรือพวกเขาพยายามช่วยจริงๆ หลักฐานจากกล้องและไทม์ไลน์ที่บิดเบือนไม่ได้ จะเป็นตัวตัดสิน เตรียมใจรับแรงกระแทกให้ดี เพราะความจริงในคืนนั้น มันโหดร้ายที่คุณเคยดูแน่นอน
คุณผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของคดีนี้ จุดที่เปลี่ยนจากปาร์ตี้สังสรรค์ให้กลายเป็นลานประหาร ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดี เพราะนี่คือวินาทีชีวิตของน้องชายผม นี่คือช่วงเวลาที่ นัทปงต่อสู้กับความตายอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางคนที่เรียกตัวเองว่าเพื่อน หลักฐานชิ้นสำคัญที่หลุดออกมา ไม่ใช่ภาพ แต่เป็นเสียง เสียงจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์ในคืนนั้นได้ เสียงผู้ชายร้อง โอ๊ย ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงนั้นมันบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ความทรมาน เหมือนคนที่กำลังขาดใจ คุณลองจินตนาการดูสิครับ คนหนุ่มที่แข็งแรง จู่ๆจะมาร้องครวญครางแบบนี้ได้ยังไง ถ้าไม่ได้โดนอะไรสักอย่างที่รุนแรงกระทำกับร่างกาย และที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรคุณรู้ไหม คือหลังจากเสียงร้องนั้นเงียบไป ไม่มีเสียงไซเรนรถพยาบาล ไม่มีเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ มีแต่ความเงียบ ความเงียบที่น่าสงสัยที่สุดในโลก มาดูที่พฤติกรรมของเพื่อนสนิทอย่างนายบิ๊กกันบ้าง คำให้การของเขาบอกว่า เห็นนัทมีอาการผิดปกติ เลยรีบเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ หรือ CPR ฟังดูดีใช่ไหมครับ ฟังดูเป็นฮีโร่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน คุณบิ๊กครับ คุณให้การว่าคุณทำ CPR ให้นัทบนโซฟา ผมถามจริงๆเถอะ คุณเรียนจบอะไรมา หรือแม้แต่คนทั่วไปเขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าการปั๊มหัวใจต้องทำบนพื้นแข็ง ทำบนพื้นราบ เพื่อให้แรงกดเนี่ยมันส่งไปถึงหัวใจ แต่คุณกลับปั๊มนัทบนโซฟานุ่มๆ แถมสภาพศพของนัทที่พบ ร่างกายนอนหงายอยู่บนโซฟา แต่ขาห้อยตกลงมาที่พื้น ท่าทางแบบเนี้ย มันใช่ท่าของคนที่ได้รับการช่วยเหลือจริงๆ เหรอ หรือมันคือการจัดฉาก จัดท่าทางให้ดูเหมือนว่ามีการช่วยเหลือ ทั้งที่จริงแล้วอาจจะยืนมองดูนัทค่อยๆ หมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา แล้วเรื่องที่น่าโมโหที่สุดคือเรื่องเวลา จากเวลาที่นัทเริ่มมีอาการ จนถึงเวลาที่นัทเสียชีวิต มันมีช่วงว่างหายไป ช่วงเวลาที่เรียกว่านาทีชีวิต ทำไมพวกคุณไม่โทรแจ้ง 1669 ทำไมไม่ตามหมอ ทำไมถึงเลือกที่จะโทรหาคนรู้จักก่อน โทรหาผู้ใหญ่ ปรึกษากันเอง กว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึง กว่าตำรวจจะรู้เรื่อง นัทก็ตัวเย็นเฉียบไปแล้ว คุณกำลังประวิงเวลาเพื่ออะไร เพื่อเคลียร์พื้นที่เหรอ เพื่อซ่อนหลักฐานเหรอ หรือเพื่อเตรียมคำพูดกันให้ลงตัว ผมถามแทนวิญญาณของนัทเลยนะ ว่าวินาทีนั้นพวกคุณเห็นเขาเป็นเพื่อน หรือเห็นเขาเป็นศพที่ต้องรีบกำจัด ลองคิดดูนะครับ สารไซยาไนด์เมื่อเข้าสู่ร่างกาย มันจะออกฤทธิ์เร็วมาก เหยื่อจะแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก กล้ามเนื้อเกร็งกระตุก น้ำลายฟูมปาก อาการพวกนี้มันชัดเจนมาก คนปกติเห็นแบบนี้ต้องตกใจสติแตกแล้ว ต้องรีบอุ้มเพื่อนส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่นี่อะไร ปล่อยให้นอนตายคาบ้าน แล้วมาอ้างว่านึกว่าหลับ นึกว่าเมา คนเมาที่ไหนจะร้องโอยด้วยความเจ็บปวดขนาดนั้น คนเมาที่ไหนจะดิ้นทุรนทุรายจนตัวเกร็ง พวกคุณโกหก พวกคุณกำลังปิดบังความจริง ในคืนนั้น นัทปงตายอย่างทรมาน ตายโดยที่ไม่รู้เลยว่า คนที่ยื่นยาพิษให้ อาจจะเป็นคนที่เขานั่งหัวเราะด้วยเมื่อกี้ เสียงร้องโอยสุดท้ายของเขา มันจะตามหลอกหลอนพวกคุณไปตลอดชีวิต เราจะมาดูกันที่ศพ เมื่อนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาทำหน้าที่ ความจริงที่พวกคุณพยายามล้างทิ้ง พยายามปกปิด มันจะฟ้องออกมา จากเลือด จากเนื้อเยื่อ และจากกระเพาะอาหารของนัทปงเอง เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลย เพราะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มันไม่เคยโกหกใคร
คุณผู้ชมครับ กระดาษปึกนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนคดีนี้จากหน้ามือเป็นหลังมือ มันคือผลชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดที่หมอนิติเวชต้องใช้เวลาแกะรอย และผลที่ออกมา มันตบหน้าคนที่บอกว่านัทป่วย มันตบหน้าคนที่บอกว่านัทหัวใจวาย เพราะสิ่งที่พบในเลือดของนัทสิ่งที่พบในกระเพาะอาหารของนัทมันคือไซยาไนด์ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ไซยาไนด์สารพิษชนิดรุนแรงที่ออกฤทธิ์ทำลายระบบการหายใจในระดับเซลล์ทำให้เซลล์ใช้ออกซิเจนไม่ได้ พูดง่ายๆ คือร่างกายมีออกซิเจนเต็มไปหมดแต่เอาไปใช้ไม่ได้ นัทต้องทรมานเหมือนคนจมน้ำทั้งที่อยู่บนบก เหมือนคนถูกบีบคอทั้งที่ไม่มีใครแตะตัว คุณดูตรงนี้ นี่คือจุดตายของฆาตกร ปกติคนตายหัวใจวาย เลือดจะคล้ำเล็บจะม่วง แต่ศพของนัทปง เล็บมีสีชมพูระเรื่อ สีของเลือดแดงสดผิดปกติ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศพที่โดนไซยาไนด์ยังจะบอกว่าน้องผมหลับไปเฉยๆอีกไหม หลักฐานชิ้นนี้นะครับที่ทำให้ตำรวจต้องรื้อคดีใหม่ทั้งหมด จากคดีตายผิดธรรมชาติธรรมดา กลายเป็นคดีฆาตกรรมไตร่ตรองไว้ก่อน ตำรวจกองปราบตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ยกขบวนกันกลับเข้าไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ไปดูแค่ศพ แต่ไปดูสิ่งที่หายไป คุณจำเรื่องแก้วไวน์ได้ไหมจำเรื่องขวดน้ำได้ไหม ในคืนเกิดเหตุหลังจากนัดเสียชีวิตทำไมถึงมีการรีบเก็บกวาด ทำไมถึงมีการรีบล้างภาชนะ คนปกติเพื่อนตายต่อหน้า จะยังมีอารมณ์มานั่งล้างจานเด้อครับ มันผิดวิสัย มันมีพิรุธ ตำรวจไปตรวจพบร่องรอยบางอย่าง แม้คุณจะล้าง แม้คุณจะเช็ด แต่วิทยาการสมัยนี้มันไปไกลแล้วครับ สารตกค้างแค่นิดเดียวมันก็ตรวจสอบได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเส้นทางการเงินและประวัติการค้นหาข้อมูล คุณคิดว่าคุณฉลาด คุณคิดว่าคุณใช้เงินสดซื้อแล้วจะตามไม่ได้ แต่คุณพลาดแล้วครับ กล้องวงจรปิดร้านขายยา กล้องวงจรปิดร้านสารเคมี มันบันทึกใบหน้าคนซื้อไว้หมดแล้ว ใครกันครับที่ไปด้อมๆมองๆแถวร้านขายสารเคมีก่อนวันเกิดเหตุ ใครกันครับที่มีการโอนเงินแปลกๆในช่วงเวลานั้น
ผมบอกเลยนะ ว่าตอนนี้ตำรวจเขามีข้อมูลในมือครบแล้ว เขารู้แล้วว่าไซยาไนด์ขวดนั้นมาจากไหน เขารู้แล้วว่าใครเป็นคนถือมันเข้ามา และเขารู้ด้วยว่าแรงจูงใจคืออะไร เรื่องเงินใช่ไหม เรื่องหนี้สินใช่ไหม หรือเรื่องความแค้นส่วนตัว อย่าคิดว่าคนตายพูดไม่ได้ เพราะหลักฐานการแชท หลักฐานการกู้ยืมเงินมันยังอยู่ในโทรศัพท์มือถือของนัท คุณพยายามจะลบแชทฝั่งตัวเอง แต่คุณลบความจริงในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานชิ้นสุดท้าย เพื่อขออนุมัติหมายจับ ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ใครที่รู้ตัวว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม รีบไปมอบตัวซะ โทษหนักจะได้เป็นเบา แต่ถ้ายังปากแข็ง ยังคิดว่าจะรอด เตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย เพราะคดีนี้สังคมจับตามอง สื่อจับตามอง จะกัดไม่ปล่อยจนกว่าคนผิดจะเดินเข้าคุก บทสรุปของเรื่องนี้ใกล้เข้ามาแล้วครับ ผมจะสรุปปมทั้งหมดและเปิดเผย แรงจูงใจที่แท้จริงว่าทำไมคนเราถึงฆ่าเพื่อนได้ลงคอ เพียงเพราะผลประโยชน์บางอย่าง และผมจะมีคำถามสุดท้าย ฝากไปถึงวิญญาณของน้องนัทเพื่อส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
บทสรุปของเรื่องนี้มันคือโศกนาฏกรรมของความไว้ใจ ตายเพราะเขาเป็นคนดีเกินไป เขาตายเพราะเขาไว้ใจคนผิด เขาไม่เคยระแวงเลยว่า น้ำแก้วนั้น ข้าวคำนั้น จะเป็นตั๋วเที่ยวสุดท้ายที่ส่งเขาไปสู่ความตาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในคดีนี้ ไม่ใช่ไซยาไนด์ไม่ใช่ความเจ็บปวดก่อนตาย แต่คือหน้ากากของคนดี คนที่อยู่ข้างกายเรา คนที่ยิ้มให้เราทุกวัน เบื้องหลังหน้ากากนั้น อาจจะซ่อนใบหน้าของฆาตกรเอาไว้ คุณลองหันไปมองคนข้างๆคุณสิครับ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณรู้จักเขาดีพอ สอนเราผ่านความตายของเขา ถึงตรงนี้ ผมอยากจะฝากข้อความถึงคนร้าย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณกำลังดูรายการนี้อยู่หรือไม่ เลิกหนีได้แล้ว คุณหนีตำรวจได้ คุณหนีกฎหมายได้ชั่วคราว แต่คุณหนีความจริงไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณหลับตา ภาพของเพื่อนที่ดิ้นทุรนทุรายต่อหน้าคุณ มันจะฉายซ้ำอยู่ในหัวคุณไปจนวันตาย นรกไม่ได้รอคุณตอนคุณตายหรอกครับ แต่นรกมันอยู่ในใจคุณ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิด ต้องมีคนชดใช้กรรม คุกตารางกำลังรอต้อนรับฆาตกรใจโหดอยู่ ประตูเรือนจำเปิดรอคุณแล้ว เดินเข้าไปมอบตัวเถอะครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณผู้ชมครับ คดีนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราทุกคน โลกนี้มันโหดร้ายกว่าที่เราคิด ความไว้ใจเป็นสิ่งมีค่า แต่ต้องมอบให้ถูกคน อย่าให้จุดจบของเราต้องกลายเป็นเหมือนนัทปง ที่ต้องจบชีวิตลงด้วยมือของคนที่รักที่สุดสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานทุกคน ขอสัญญาว่าจะเกาะติดคดีนี้ จนกว่าศาลจะตัดสิน จนกว่าฆาตกรจะได้รับโทษ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ผมมีคำพูดสั้นๆ ฝากถึงคนร้าย คุณอาจจะทำลายหลักฐานได้ คุณอาจจะลบแชทไลน์ได้ คุณอาจจะโกหกนักข่าวได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำลายไม่ได้คือความจริง วันนี้คุณอาจจะรอด พรุ่งนี้คุณอาจจะยังยิ้มได้ แต่จำคำผมไว้นะครับ กฎแห่งกรรมมันติดจรวด และพวกผมจะทำหน้าที่เป็นจรวดลูกนั้น ที่จะพุ่งชนเป้าหมาย จนกว่าความจริงจะปรากฏ เราจะไม่หยุด เราจะไม่เหนื่อย และเราจะกัดไม่ปล่อย จนกว่าคนผิดจะไม่มีที่ยืนในสังคม ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยสำหรับคืนนี้ นอนหลับให้สบายนะครับ ถ้าคุณไม่ทำอะไรผิด สวัสดีครับ